สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเบอร์เกอร์นะคะ เนื้อสับเบอร์เกอร์ค่ะ น่าทานไหม น่าทานนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทอดเนื้อสับค่ะ เนื้อสับน่าทานมากเลยค่ะ เป็นเนื้อสับ อันนี้เราจะทำแบบเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ก็อร่อยนะคะ มาดูค่ะ ให้เราปั้นเนื้อให้แบนๆนะคะ อย่าหนามาก แล้วก็ทอดลงกระทะเลยค่ะ น่าทานมากเลย ดูค่ะ น่าทานมาก กลิ่นหอมมากมากเลยนะคะ ดูค่ะ ทอดจนเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ น่าทานมากเลย ค่ะ